อาอิน เจ้าก็รู้สึกใช่ไหม
ท่านพ่อ
แม่เจ้าดีใจมากที่เจ้ากลับมา นางกำลังต้อนรับพวกเจ้า
ข้ารู้แล้ว ข้ารู้ครับ
ร้องไห้ทำไม ควรดีใจสิถึงจะถูก
ท่านพ่อ การเติบโตของท่านแม่เร็วกว่าที่ข้าคิดไว้ ข้าเชื่อว่า นางจะต้องฟื้นคืนได้แน่
ข้าก็เชื่ออย่างนั้น เสี่ยวซาน เจ้ารู้ไหม ทุกวันได้เห็นร่างกายแม่เจ้าเติบโตไม่หยุด เป็นสิ่งที่ข้าพอใจที่สุดแล้ว
กลับมาครั้งนี้ข้าอยากให้ท่านรับปากข้าเรื่องหนึ่ง